ตัวนี้เขาเรียกว่า solid plank นะครับ เป็นแผ่นพื้นที่นิยมใช้มากนะเดี๋ยวนี้มีประเภทพื้น3ขาพื้น hollow core หรือว่าพื้นที่มีความหนามากกว่า5เซนเนี่ยมาในท้องตลาดเพื่อแก้ปัญหาระยะ span ที่มากขึ้น เรื่องแก้ปัญหาการค้ำยันนะครับ จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาเยอะนะครับแต่ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้มาตั้งแต่แรกๆแล้วคือแผ่นพื้นประเภท plank นะครับ ก็คือ แผ่นพื้น ตัน หนา5เซนนะครับ กว้าง3เมตร50ไอ้35เซน นี่มันเป็นหน่วยมิลเนาะ35เซนหนา5เซนนะครับ อันนี้ที่มาของน้ำหนักแผ่นพื้นคืออะไร ที่มาของน้ำหนักแผ่นพื้น120กิโลกรัมต่อตารางเมตรมาจาก2,400นะครับ จำได้ไหม 2,400 <laughs> คือ
กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรใช่ไหม
ใช่ครับของมันจีดนะครับ
คนเอก
คูณ 0.5 นั่นเอง เนี่ยคูณตัวเนี้ยก็คือได้1,120กิโลกรัม ต่อตารางเมตร ของตัวเขาเองนะเป็น self weight นะครับตัวเนี้ยบอกเลยเป็น self weight เท่านี้นะครับ โอเคเนี่ยเขาก็ระบุมาหมายเหตุน้ำหนักของแผ่นพื้นเท่านี้นะครับเราก็รู้เลยว่าอ๋อน้ำหนักแผ่นพื้นเท่านี้มาจาก ความที่เขาเป็นคอนกรีตนะครับคูณด้วยความหนาก็จะได้ ตัวนี้มาตรงตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็ อันนี้ผมขอใช้ของ TPAC นะครับเขาทำออกมาค่อนข้างจะเข้าใจง่ายนะครับ นี่เป็นตารางที่เราใช้กันอยู่นะครับ เวลาที่เราจะเลือกแผ่นพื้นนะครับแล้วเราจะเลือกยังไงเราผมก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ มีคำถามให้แบบนี้เหมือนกันเดี๋ยวมีคำถามให้เหมือนกันอยู่แต่ละคำถามอยู่นี้นะครับ เอ๊เดี๋ยวนะ นี่คำถามอยู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจบที่คำถามเหมือนเดิมนะครับ จะได้เข้าใจได้เลือกใช้ถูกนะครับ กลับมาที่เดิมก่อน แผ่นพื้นประเภทนี้ค่อนข้างจะมีข้อจำกัดที่เรื่องของ การค้ำยันนะครับ และก็ เรื่องของ ระยะ span นะครับ เนี่ย span อยู่ที่3เมตร75 4เมตรเนี่ยเริ่มจะไม่ค่อยมีแล้ว เริ่มจะรับโหลดได้น้อยลงแล้วนะครับ อะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นการที่ใช้งานได้ง่ายสะดวกนะครับ โอเค คำว่าบรรทุกปลอดภัยนะครับ น้ำหนักบรรทุกปลอดภัย กิโลกรัมต่อตารางเมตรเนี่ย บนช่วงความยาวของแผ่นพื้นเนี่ย คือสิ่งที่เราจะต้อง มาอธิบายเพิ่มเติมกันในนี้นะครับ ว่า เนี่ยน้ำหนักบรรทุกปลอดภัยเนี่ยเป็นกิโลกรัมต่อตารางเมตรเนี่ยคืออะไรนะครับ น้ำหนักบรรทุกปลอดภัยหมายถึงนะครับ นี่ถ้าได้ชีตไปนะจะเข้าใจตรงนี้มากขึ้นหมายถึง น้ำหนักแผ่กระจายสุทธิที่แผ่นพื้นสามารถรับได้ นี่นอกเหนือไปจาก น้ำหนักของแผ่นพื้น และน้ำหนักของคอนกรีตทับหน้า อันนี้หมายความว่าน้ำหนักปลอดภัยเนี่ยเขารวม ท็อปปิ้ง5เซนแล้วนะครับ นี่คือท็อปปิ้ง5เซน 5 เซนเนี่ยรวมแล้ว แต่เราเนี่ยมักจะลืมว่าพอท็อปปิ้งเสร็จเราจะมีปูกระเบื้องถูกไหมครับ ปูกระเบื้องอีก5
อืม
เซนตัวเนี้ยเรามักจะลืมคิด นั่นแหละมันทำให้เราคิดเฉพาะ live load สมมติบ้านพักอาศัย live load 150 กิโลกรัมนะครับ บ้านพักอาศัย นะครับ150 กิโลกรัมนะครับ ต่อตารางเมตร นี่คือ live load นะครับ เราก็เลยเลือกแผ่นพื้นตาม live load อย่างเดียว
อืม
โดยไม่ได้บวก
กระเบื้อง
load ของงานตกแต่ง finishing
อีก5 เซน
อีก5 เซนของงานปูกระเบื้องตอนนี้มันทำให้คนน้องหลายๆคนเนี่ยงงว่าทำไมเราเลือกแผ่นพื้น300 250 200อะไรพวกเนี้ยทำไมอะไรเงี้ย จริงๆมันมีที่มาก็คือเราลืมคิดถึงท็อปปิ้งไปนะครับ นี่แบบความได้ก็คือ พออย่างที่ผมกับนายช่างดอยนะครับสอน ลูกศิษย์หลายๆรุ่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราทำให้รู้ว่าบางส่วนเนี่ยที่เขาเรียนเนี่ยเขาจะมีข้อสงสัยบางอย่างที่เจอหน้างาน
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างนี้มาเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อตรงนี้คือข้อสงสัยที่อาจจะสงสัยกันเยอะแล้วก็เลยมาแชร์เพิ่มเติมให้
ค่ะ
นะครับ นี่ก็เป็นประเภทของ อันนี้ก็คือเขาแนะนำวิธีการติดตั้งอย่างเช่นถ้ามีสแปนยาวเกิน3 เมตรให้ทำค้ำยัน มีค้ำยัน1ตัวถ้าเกิน3 เมตร 50ค้ำยัน2ตัวอะไรเงี้ยวิธีการติดตั้งเนาะ
อืม
อันเนี้ยมันคือข้อจำกัดที่ทำให้คนเนี่ยไม่ยัง นะครับ โอเคก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเวลา อันเนี้ยข้อนี้นะครับสำคัญการออกยันไว้เลยคนที่จะไปสอบสามัญนะครับ นี่การเทคอนกรีตต้องเทไล่จาก แนวคานเข้าหากลางแผ่นพื้น ห้ามเทคอนกรีตทับหน้ากระแทกที่จุดใดจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเทพื้น post tension เช่นกันนะครับ เทจาก support นะครับไล่ลงมาเทจากนี้นะครับไล่ลงมาไล่เข้ามา ไม่ใช่เทกระแทกลงมาอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ดีนะไม่ดี โอเคนี่ก็ มันจะค่อยๆรับ load ไปเรื่อยๆรับ load ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค นี่ก็เป็นรูปนะครับก่อนการวางก็คือวางกินในเนื้อคานอย่างน้อย5 เซนนะครับ ช่วงนี้เนาะ5 เซนอย่างน้อยอันนี้คือวิธีการทำงานเราน่าจะ ผ่านประสบการณ์มาแล้วน่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือรูปของการวางแผ่นพื้นนะครับ เวลาเขาเนี่ยสัญลักษณ์พื้นนะครับชี้อย่างนี้นะ คือวางอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือ ไม่มีอะไรยากรู้อยู่แล้วนะแต่ว่า มือใหม่หลายคนนี่อาจแบบไม่เป็น อาจจะวางผิดได้ วางตามนี้เนาะเพราะว่า ตอนที่วิศวกรเขาดีไซน์เนี่ยเขาดีไซน์ให้ทางนี้รับ load นะครับ ทางนี้รับ load นะครับตัวนี้รับ load นะครับไม่ใช่ตัวนี้นะ ถ้าเราวางผิดเนี่ย วางผิดนี่ยุ่งเลยนะเพราะว่าคานตัวนี้แข็งแรงกว่าเพราะเขาออกแบบให้รับ load ถูกไหมฮะถ้าเราวางผิดด้านเนี่ยตัวนี้ไม่ได้ออกแบบให้รับ load สองแผ่นพื้นเนี่ย fail ได้นะครับต้องดูสัญลักษณ์พื้นให้ดี
อืม
วางทางนี้ก็คือวางทางนี้นะครับ ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้ ก็หลายคนสั่งแผ่นพื้นผิดวางผิด ออกแบบอย่างหนึ่งวางอย่างหนึ่งนะครับเสี่ยงอันตรายได้เลยเพราะว่า คานมันจะอาจจะแอ่นตัวได้เพราะเราใส่ คานด้านนี้จะแข็งแรงน้อยกว่าตอนที่ออกแบบเพราะว่าตรงนี้นะครับแผ่นพื้นตรงนี้ 50% ตรงนี้ 50% นะครับตรงนี้ เราไม่ได้รับแต่เราอาจจะออกแบบอยู่ที่ประมาณ 10-20% ที่รับแรงนะครับ นิดหน่อยซึ่งมันน้อยกว่าตรงนี้เยอะ นี่รูปอาจจะเล็กไปหน่อยแต่ว่าเนี่ย คงจะเข้าใจกันอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เน้นมากแต่ว่ามาพูดถึงให้ได้ทราบนะครับตอนตรงนี้นะครับ ที่เราจะพูดถึงก็คือ เขาเรียกการรับน้ำหนักปลอดภัยนะ safe load ใช่ไหมครับ น้ำหนักบรรทุกปลอดภัย น้ำหนักบรรทุกปลอดภัยที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยหมายถึงนะครับ หมายถึงแค่นี้นะกันหยีทับหน้ากับตัวพื้นนะครับ ตรงนี้ยังไม่รวมนะครับยังไม่รวม
อืม
ยังไม่รวมนะครับ แล้วเราก็มักจะลืมนะครับ โอเค นี่แหละก็คือจะแค่บอกว่าตรงเนี้ยวัสดุปูพื้นน่าจะลืมนะครับ โอเค เรามาดูตารางขยายกันเลยนะว่าถ้าเราจะ อ่านตารางนี้อ่านยังไงนะครับ นี่คือจำนวนของลวดเนาะดูที่จำนวนลวดเริ่มต้นเลยที่4เส้นนะครับ4มิล4เส้นเนี่ย ถ้าเราต้องค้ำยันกับไม่ค้ำยันเนาะเราไม่ค้ำยันเนี่ยไม่ค้ำยันได้แค่ 2.75 นะครับ 2.75 เนี่ยเราวางสแปนไปเลยไม่ต้องค้ำยันนะครับ รับโหลดได้635กิโลกรัมต่อตารางเมตรตรงเนี้ย โอเคเลยนะถือว่าลวด4เส้นเนี่ยตอบโจทย์แล้วถ้าไม่ต้องค้ำยันนะครับสแปน2เมตร75ถ้าลวด5เส้นไม่ค้ำยันเนี่ยได้ถึง3เมตร เห็นไหมได้ถึง3เมตรจบแล้วก็ลวดกี่เส้นเนี่ยก็จบที่3เมตรอะที่ไม่ต้องค้ำยัน เนี่ยคือข้อจำกัด พอเลยจาก3เมตรไปเนี่ย ต้องค้ำยันอย่างน้อย1จุดนะครับ
อืม
อันเนี้ยค้ำยัน1จุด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 นะครับ ตั้งแต่ตรงเนี้ยต้อง2จุด การค้ำยันนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือ ที่เราอ่านจากตารางเมื่อกี้เนาะตรงนี้ที่เหลือเนี่ยที่โหลดได้ขนาดเนี้ยตอนติดตั้งเราต้องค้ำยันอย่างน้อย2จุดนะครับเดี๋ยวผมเขียนไปให้ด้วย นะครับ แต่ว่าตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เนี่ย2จุดตรงเนี้ยค้ำยัน1จุดตรงเนี้ยไม่ต้องค้ำยัน ก็ได้ แต่ว่าใช้ช่องล่างนะครับช่องล่างไม่ต้องค้ำยัน เลือกแบบนี้นะครับเวลาเลือกนะครับ ดูจากสแปนนะครับ นี่คือวิธีเลือกแล้วก็วิธีการอ่านก็คือสแปน3เมตรเนี่ย ถึงค้ำยันนะครับแล้วก็รับได้700กิโลกรัม ซึ่งเราจะใช้ตัวนี้ ถ้าเราเลือกได้เราก็เลือก แบบ ไม่ค้ำยันดีกว่านะที่ลวด5 มิล นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าดูเงี้ยมันจะเล่าไปเรื่อยๆมันจะงงเดี๋ยวผมทำเป็นโจทย์ให้ดีกว่าแล้วก็กลับมาไล่ดูมันจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ก็เนี้ยผมก็เม้นไปด้วยคือว่า ให้หักลบด้วยน้ำหนักตกแต่งพื้นหนา5 เซนก็คือลบด้วย120กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับหนา5 เซน คิดที่120ไปเลยนะครับ safe มากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่คำถามนะครับคำถามคือระยะ grid line ถึง grid line เนี่ย3.50 เมตร รับ live load ได้ไม่น้อยกว่า200กิโลกรัมต่อตารางเมตรและ300นะครับ ให้เลือกพื้นจากตารางเราจะเลือกตัวไหน เราจะเลือกตัวไหนนะครับ
และหลุด200นี่คือพวกงานอาคารใช่ไหม บ้าน
ใช่ครับ งานอาคารบ้านครับถ้าอาคารสาธารณะเนี่ยจะ300ละ
ก็คือ300อาคารสาธารณะครับ
ครับ อันนี้พวกอาคารพาณิชย์อะไรยัง200อยู่ครับ
ครับ
โอเคก็
ถ้าบ้านชั้น150ก็ ธรรมดาบ้านเล็ก
บ้านธรรมดาบ้านเล็กๆครับ150กิโลกรัม เนี่ยพอเราเลือกตัวนี้นะครับถ้าเราใช้ตัวนี้เราเลือกที่คำถามนะครับ เราเลือกตัวนี้ span 300 3 เมตร 50ที่ live load 200นะครับ ตัวนี้ก่อนนะ200เราเลือกตัวเนี้ย เพียงพอไหม คิดว่าเพียงพอไหมครับ มาจากเนี้ย362ไอ้362นะครับ แต่ว่า live load เราแค่200นะครับ เพียงพอไหม เราต้องบวกด้วย120ด้วยนะครับอย่าลืม ท็อปปิ้งเป็นก็เป็น320กับ 362นี้เพียงพอนะครับ
ๆอืม
ตัวที่1นะครับ200เพียงพอถ้าเป็นที่2 live load 300นะครับ ต้องบวกที่120ด้วยเป็น finishing ก็เป็น420นะครับ เราจะใช้ตัวนี้ไม่ได้ละ
อืม
หมายความว่าตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับเราก็ต้องมาใช้ตัวนี้ ที่ระยะ3 เมตรนะครับต้องใช้ที่ลวด5เส้นนะครับ ลวดที่5เส้นก็จะเป็น515กิโลกรัม ซึ่งมากกว่า420อันนี้คืออาจจะสองของแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ย โหลดที่เขาระบุมาให้เนี่ยก็ไม่เท่ากันนะครับ
อืม
ของตัวนี้อาจจะเยอะหน่อย แต่ถ้าเป็นอีกยี่ห้ออื่นเนี่ยก็ต้องไล่ดูตามนี้แล้วก็เช็คตาม live load ที่เขาเหลือแต่อย่าลืมบวกด้วย finishing แค่นั้นเองนะครับเพราะว่า ผมเคยเจอวิศวกรจบใหม่อะแบบวิศวกร สั่งของผิดเนื่องจากว่าลืมบวกอันนี้เข้าไป
อืม
ลืมบวก finishing เข้าไปนะครับ อันนี้คือเรายก span แค่3เมตร50เนี่ยเรายก span 4เมตรเนี่ยฮะเริ่มที่วาง4เมตรเนี่ยวางลงมาเนี่ยเห็นไหม load มันจะน้อยลง load น้อยลงเห็นไหมฮะ span 4เมตรเนี่ยจะเป็นทั่วไปของบ้านเนาะ span 4เมตร load น้อยลงใช่ไหมครับแล้วคราวนี้วิศวกรจบใหม่เนี่ยก็เลือกตัวน้อยไว้ก่อน ปรากฏว่าเลือกตัวนี้ ไม่พอเพราะว่าลืม บวกด้วย120
อืม
ใช่ไหมครับเจอเยอะนะครับ อย่าคิดว่าไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องเล็กนะเป็นเรื่องที่ก็น้องเขาจบใหม่แล้วก็ไม่มีที่ปรึกษาก็ผิดกันได้เข้าใจ <laughs> เจอกันอยู่บ่อยนะครับอันนี้ก็คือมาปรับให้ว่า ให้เพิ่ม120กิโลกรัมต่อตารางเมตรไปด้วย เป็น finishing
นี่รวมกระเบื้องแล้วใช่ไหม
120กิโลกรัมรวมกระเบื้องแล้วครับรวมกระเบื้องมาละ ปูนทรายนิดนึงแล้วก็กระเบื้องนะครับ ก็ประมาณเนี่ย บวก120ไปตัวเลขกลมๆหรือว่า เรา safe safe เป็น150ก็ได้ finishing เผื่อเรา ถ้าบ้านเราปูหินเนี่ย ต้องไปดูละต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าหินเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่บางทีมันมากกว่า120นะครับ ต้องอย่าลืม finishing นะครับ ง่ายๆเลยแต่ว่า เราจำตัวเลข120ตัวเลขให้เราในใจไปก่อนเป็นค่ามาตรฐานแล้วเราค่อยบวกเพิ่มเข้าไป นะครับว่าถ้าไม่ใช่กระเบื้องเนี่ยถ้าเป็นหินเนี่ย เพิ่มเท่าไหร่ดีอะไรเงี้ยถ้าเรารู้ค่าน้ำหนักก็ดีถ้าไม่รู้ค่าน้ำหนักก็ประมาณบวกเข้าไปเผื่อๆหน่อยก็ได้